นิยายเสียงระบบนางร้าย โอเคดีค่ะผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย เอ ไอ เปรมวดี บทที่ ยี่สิบสี่ คู่ที่ฟ้าดินสร้างมา จวนตระกูลซือหมาน แสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านหน้าต่างไม้แกะสลักของเรือนแม่ทัพใหญ่ในจวนตระกูลซือหมานกลิ่นหอมของดอกหอมหมื่นลี้จากสวนด้านนอกลอยเข้ามาพร้อมสายลมอ่อนๆฟางเซียนตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกมึนงงเล็กน้อยร่างกายของนางรู้สึกอ่อนล้าและเพลียจากค่ำคืนที่ผ่านมาใบหน้าของนางแดงก่ำเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ในห้องหอโดยเฉพาะตอนที่นางยอมแพ้และเรียกซือหม่านหลงว่าท่านพี่ด้วยน้ำเสียงแหบพร่านี่ข้าจะยอมพระเอกง่ายๆแบบนี้ได้อย่างไร นางคิดในใจด้วยความเขินอายและความขัดแย้งในใจ นางลืมตาขึ้นและพบว่าตัวเองยังคงอยู่ในอ้อมกอดของซือหม่านหลงร่างกายแข็งแกร่งของเขากอดร่างของนางไว้แน่นราวกับกลัวว่านางจะหายไปจากเขาใบหน้าของพระเอกยามนี้ดูอ่อนโยนยิ่งกว่าตอนตื่นดวงตาคู่คมที่มักจะเต็มไปด้วยความรักใคร่ขณะที่มองนางกำลังปิดสนิทอยู่เผยให้เห็นขนตายาวที่ฟางเซียนอดชื่นชมไม่ได้ทำไมพระเอกถึงได้หล่อขนาดนี้สู้ไอดอลของนางได้เลยไม่มีใครกินกันลง นางคิดในใจก่อนจะรีบส่ายหน้าและความคิดนั้นออกไปไม่ข้าจะไม่ยอมใจอ่อนง่ายๆข้าต้องต้องต้องทำอย่างไงดีระบบอยู่ไหน ไม่มีเสียงตอบรับจากระบบกลับมาเลยเฮ้อฟางเซียนได้แต่ถอนหายใจแต่ตอนนี้นางอยากอาบน้ำมากกว่าเหนียวเนื้อไปหมดแล้ว ขณะที่ฟางเซียนพยายามขยับตัวออกจากอ้อมกอดของเขาเบาๆเพื่อไม่ให้เขาตื่นแต่ทันทีที่ร่างของนางเคลื่อนไหวซือหม่านหลงก็ลืมตาขึ้นทันทีดวงตาคมของเขามองนางด้วยรอยยิ้มที่เจอความขบขัน เซียนเอ๋อเขากล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มนุ่มเจ้ากำลังหนีจากท่านพี่ของเจ้าแต่เช้าเลยหรือ ฟางเซียนหน้าแดงก่ำและรีบผลักอกกว้างของเขาออก ท่านอย่ามาพูดแบบนี้กับข้าแต่เช้านะ นางกล่าวด้วยน้ำเสียงที่พยายามจะเย่อหยิ่งแต่เสียงอ่อนลงจากเมื่อวานอย่างเห็นได้ชัด และข้าไม่ได้เรียกท่านว่าท่านพี่เมื่อคืนเมื่อคืนข้าแค่แค่เหนื่อยเกินไปเท่านั้นนางหันหน้าหนีพยายามซ่อนความเขินอาย ซื่อหม่านหลงหัวเราะเบา หาหะ เหนื่อยเกินไปหรือเขายั่วเย้านางถ้าอย่างนั้นข้าจะต้องดูแลฮูหยินของข้าให้ดีกว่านี้สินะเขาดึงนางกลับเข้ามาในอ้อมกอดและจูบหน้าผากของนางเบาๆจะไม่ต้องเขินอายข้าชอบที่เจ้าเรียกข้าว่าท่านพี่และข้าจะทำให้เจ้าเรียกเช่นนั้นทุกวัน ฟางเซียนตีแขนเขาเบาๆด้วยความเขินอายแต่แล้วนางก็นึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ว่าต้องถามให้กระจ่างตอนนี้ไม่งั้นนางไม่ยอมเด็ดขาด ท่านท่านที่ยังค้างคำอธิบายเรื่องจางไปเยเวอยู่ข้าจะไม่ยอมให้ท่านเปลี่ยนเรื่องฟางเซียนถามด้วยน้ำเสียงจริงจัง ซื่อหม่านหลงยิ้มกว้างและพยักหน้า ตกลงฮูหยินของข้าเขากล่าวข้าจะเล่าทุกอย่างให้เจ้าได้รู้หลังอาหารเช้าแต่ตอนนี้เจ้าควรลุกขึ้นและไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนข้าจะพาเจ้าไปยกน้ำชาคารวะท่านพ่อและท่านแม่ ถ้าท่านพี่พูดแบบนี้ข้าก็จะเชื่อท่านชั่วคราว นางกล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงจังสำหรับซือหม่านหลงนางที่พยายามจริงจังหรือเย่อหยิ่งล้วนน่ารักสำหรับเขาก่อนที่ร่างหนาจะจูงร่างบางนางไปยังห้องน้ำที่เตรียมไว้สำหรับพวกเขาสองสามีภรรยา การอาบน้ำของสองสามีภรรยาคู่ใหม่ใช้เวลาถึงหนึ่งชั่วยามสองชั่วโมงเลยทีเดียวกว่าที่ซือหม่านหลงจะยอมปล่อยฮูหยินออกมาแต่งตัวเพื่อเตรียมตัวไปยกน้ำชาคารวะท่านพ่อและท่านแม่ เสี่ยวหลานที่รออยู่ด้านนอกยิ้มกว้างเมื่อเห็นฟางเซียนเดินออกมา คุณหนูไม่สิตอนนี้ต้องเรียกว่าฮูหยินเจ้ากะนางร้องด้วยน้ำเสียงร่าเริง ท่านดูสดชื่นยิ่งนักข้าจะช่วยท่านแต่งตัวให้งดงามที่สุดเพื่อไปยกน้ำชาคารวะนายท่านและฮูหยินผู้เฒ่าเจ้าค่ะ แต่เมื่อสายตาของเสี่ยวหลานเลื่อนลงไปเห็นรอยแดงที่กระจายอยู่ทั่วลำคอและไหล่ของฟางเซียน นางก็ตาโตและยกมือปิดปากหัวเราะคิกคักอย่างอดไม่ได้ เสี่ยวหลานฟางเซียนร้องด้วยน้ำเสียงที่ทั้งเขินและขู่เจ้ากล้าขำข้าห้ามบอกใครเรื่องรอยพวกนี้เด็ดขาด นางรีบยกมือขึ้นปกปิดรอยแดงที่ลำคอแต่ความเขินอายนั้นทำให้ใบหน้าของนางแดงยิ่งกว่าเดิม นี่มันน่าอายเกินไปแล้วซือหม่าหลงคนผีทะเลจะทิ้งรอยให้คนอื่นเห็นทำไมข้าจะจัดการท่านแน่ นางคิดในใจ เสี่ยวหลานพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม ข้าจะไม่บอกใครเจ้าค่ะฮูหยินนางกล่าวและหัวเราะ ก่อนจะรีบหยิบชุดผ้าไหมสีเขียวมรกตปักลายดอกเหมยมาให้ฟางเซียนสวมใส่ เมื่อแต่งตัวเสร็จฟางเซียนมองตัวเองในกระจกเงาและอดประหลาดใจไม่ได้วันนี้ข้าดูสวยขนาดนี้เลยหรือดูมีเสน่ห์แปลกๆนางคิดในใจก่อนจะหันไปถามเสี่ยวหลานด้วยน้ำเสียงที่เจือความประหม่า เสี่ยวหลานข้าดูเหมาะสมสำหรับการไปยกน้ำชาและคารวะท่านพ่อท่านแม่หรือไม่ ฮูหยินท่านงดงามราวกับนางฟ้าที่ลงมาจากสวรรค์เจ้าข้านายท่านและฮูหยินผู้เฒ่าต้องปลื้มท่านแน่ๆและท่านแม่ทัพใหญ่ข้าคิดว่าต้องตาค้างเลยเจ้าค่ะคำพูดของเสี่ยวหลานทำให้นางเขินอายยิ่งขึ้น แต่ก็รู้สึกมั่นใจขึ้นเล็กน้อย ฟางเซียนตีแขนเสี่ยวหลานเบาๆด้วยความเขินเจ้านี่ปากหวานยิ่งกว่าท่านพี่ของข้าอีก ก่อนจะมีเสียงเคาะหน้าประตูแล้วเปิดออกคนที่เดินเข้ามาคือซือหม่าหลงที่มารับฮูหยินของตนไปยกน้ำชาคารวะท่านพ่อและท่านแม่ ฮูหยินเสร็จหรือยังข้ามารับซือหม่าหลงเดินไปจับมือบางไว้ฟางเซียนพยายามบิดมือออกแต่สู้แรงอีกฝ่ายไม่ไหวได้แต่ยอมให้ร่างหนาตรงหน้าจับมือนางไว้ เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะท่านพี่ฟางเซียนตอบเสียงเบาและก้มหน้าลงด้วยความเขินอาย ดีเราไปกันเถอะร่างหนาจูงร่างบางเดินไปด้วยกันเห็นเป็นเงาที่ทาบลงพื้นช่างเป็นภาพที่ดูงดงามเหมาะสมกันราวกับคู่ที่ฟ้าดินสร้างมา ใบหน้าของฟางเซียนแดงระเรื่อด้วยความเขินอายยิ่งหนักทำไมต้องจับมือข้าตลอดเวลาด้วยนี่มันเหมือนในนิยายรักที่ข้าอ่านในยุคอวกาศเลยนะพระเอกจับมือนางเอกไม่ยอมปล่อยนางคิดในใจแต่ความอบอุ่นจากฝ่ามือของเขาทำให้หัวใจของนางเต้นรัวโดยไม่รู้ตัวและไม่อยากปล่อยมือหนานี้ไปเลย